只此今生就这样已足够。
ตอนที่141ค่อนไปทางใต้ รถม้าเรียบง่ายคันหนึ่งแล่นเอื่อยเฉยลงใต้ หลังจากแล่นไปเยือนจินจิวกวาน เม่าหลง และหลีกู่นอกฐานที่มั่นทัพหว่าจู ชายแดนราชสำนักใต้แห่งเปยมัง ควันเพลิงสงครามลุกโชนเมื่อปีกลาย อาชาเหล็กของเปยเหลียงบดขยี้สังหารมาตลอดทาง สะดวกราบรื่นราวผาปล้องไผ่ หลังบุกสำเร็จแล้ว กลับผิดจากที่ทุกคนคาดการณ์ ทัพอาชาเหล็กเปยเหลียงไม่ได้ยึดครองฐานที่มั่นเพื่อขยายพรมแดนขึ้นมาทางเหนือ แต่ขนทรัพย์สินเงินทองและนายช่างฝีมือไปจนเกลี้ยง ก่อนจากไปอย่างผ่าเผย กระทั่งเส้นทางเดินมาที่คล้ายดังใยแมงมุมทางชายแดนก็คล้านจะทำลาย ไม่เคยเกรงกลัวว่าเปยหมั่งจะใช้เส้นทางเดินม้านี้ ยกกำลังทหารลงประชิดชายแดน รถม้าแล่นผ่านสามฐานที่มั่น เห็นแต่ซากปลักหักพัง จิตใจผู้คนระสำระสาย สตรีที่นั่งในรถม้าเลิกม่านขึ้นมองเป็นระยะ สีหน้าเรียบเฉย จากนั้น รถม้าก็หักเลี้ยวมุ่งไปทางตะวันออก สู่เมืองหลิวเซีย ที่อยู่บริเวณพรมแดนของหลงเยาโจแห่งเปยมัง และโยโจของเปยเหลียง ในช่วงชิงหมิง เถาเฉียนจื้อเจ้าเมืองหลิวเซียตกตายกระทันหัน ขณะไปกราบไหว้สุสานสหายร่วมสมรภูมิ บัดนี้เปลี่ยนคนของสกุลเยลี่มารับตำแหน่งเจ้าเมืองแล้ว รถม้าไม่ได้เล่นเข้าเมือง มุ่งตรงลงใต้ ใกล้ถึงชายแดนระหว่างเปยเหลียงเปยมัง อารมณ์ของสตรีในรถม้าเหมือนว่าไม่เลว นางนั่งด้านหลังสารถี เอนพิงผ้าม่านหนาหนัก ถือจอกสุราข้าวเหนียวที่หมักบ่มเอง ดื่มไปหลายอึกใหญ่ ร้องเพลงพื้นบ้านเมืองสิ้นเทียนโหย ทะเลทรายไพศาลกว้างใหญ่หมื่นลี้ รถม้าเล่นโดดเดี่ยว สารถีเป็นบุรุษรูปร่างเตี้ย แต่มือที่ถือสายบังเหียนยาวดังแขนวานอน ทำให้สัดส่วนรูปร่างดูแปลกประหลาดพิกล สารถีวัยกลางคนท่าทางเคร่งขรึม ระหว่างทาง สตรีชราในรถยกจอกขึ้นชนแผ่นหลังของเขา บุรุษผู้นั้นก็ไม่หันไป เอาแต่ส่ายหน้า บอกเป็นในว่าเขาไม่ดื่มสุรา สำหรับการปฏิเสธของเขา สตรีผู้นั้นไม่นึกโมโห ร้องเพลงพื้นบ้านจนจบแล้ว ก็เงยหน้ากรอกสุราเข้าปากด้วยท่าทางองอาจ จอมยุทธหญิง หากทำท่าทางเช่นนี้ มีแต่จะเรียกเสียงโห่ร้องว่าประเสริฐ แต่สตรีชราผมขาวดอกเหลาทำแบบนี้ ผู้ใดได้เห็นย่อมไม่รู้สึกเจริญตาเจริญใจ นางรู้ถึงนิสัยเฉยชาของสารถี ไม่หวังให้เขาเอ่ยผสมโรง จึงทอดตามองไกล เอ่ยพึมพำว่า บุรุษอย่างพวกเจ้า พอมีเงินมีอำนาจแล้วก็มักซ่อนนงคลานในห้องท้อง ส่วนข้าชอบเลี้ยงดูวีรบุรุษผู้ชำนาญทางวิชาการ ฝีมือในการเลี้ยงดูวิญญูชน มีแต่แข็งแกร่งกว่าฮ่องเต้ชราสกุลเจ้า ด้านบนมีสีไว้นั้น ต่อมามีไท่ผิงลิ่งเจ้าสำนักหมากกระบี่คีตะและปัญญาชนเลื่องชื่อเต็มราชสำนัก ทางบูมี12แม่ทัพใหญ่อย่างหยางหยวนจ้านและหลิวกุย แต่ละคนเก่งกาจการรบล้วนอยู่ในมือข้า การรบ6ครั้งแพ้ก่อน2ครั้ง ชนะ4ครั้งในตอนท้าย หากมิใช่เพราะปีกลาย ถูกอาชาเหล็กของสีขาเป๋โจมตีจนรับมือไม่ทัน ราชสำนักหลีหยางตั้งแต่ระดับบนถึงระดับล่าง ผู้ใดบ้างไม่หวาดกลัวเกือกม้าเหล็กของเปยมัง แต่ว่าถูกเปยเหลียงโจมตีก็ดีเหมือนกัน ทัพอาชาเหล็กของเปยเหลียงบุกเปยมังเช่นนี้หลีหยางยิ่งดูแคลนเปยมังของพวกเรา เมืองไทอันทางนั้นเอาตำแหน่งเสนาบดีกลาโหมคืนจากกู้เจี้ยนถัง เนตรมรกตจะให้ดำเนินการเรื่องภาษีที่นาทางเหนือ ในที่สุดก็เริ่มพบอุปสรรคหลายขั้นหลายตอน จิตใจผู้คนในส่วนกลางของนครหลวงไม่สมัครสมานเป็นเรื่องดี ข้าว่าที่เฉินจือเป้าเสนาบดีกลาโหมคนใหม่ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นต่อเรื่องนี้ ถึงขั้นบางครั้งปรามแม่ทัพกู้อย่างคล้ายตั้งใจไม่ตั้งใจ ปล่อยให้ขุนนางบ่นในราชสำนักหาเรื่องเนตรมรกต ก็เพราะอยากเห็นสงครามเกิดขึ้นตามชายแดนทางเหนือ เขาจะได้ทำศึก ปราบชนชิวคราวก่อนยังไม่พอ คราวนี้จะปราบใต้ล่า จิตใจฮึกเหิมห้าวหาญแบบนี้ กล่าวอย่างไม่น่าฟังก็คือทะเยอทะยานอย่างหมาป่า ความคิดจิตใจและรสนิยมของเฉินจือเป้าเทพสัพยุทธชุดขาว มีมากกว่าบิดาบุญธรรมของเขามากนัก หากอยู่ในเปยมัง มีแต่ตงจัวคนเดียวข้าก็ปวดหัวแล้ว เพิ่มเขามาอีกคน ข้าจะจัดการพวกเจ้าทั้งสามอย่างไรดี ไม่กัดกุ้มตายหรอกหรือ จริงสิ หงจิ้งเหยียนจากสำนักหมากกระบี่คีตะก็ฉลาดเฉลียวปราดเปรียวไม่น้อย แต่ระหว่างเขาและตงจัว มีเพียงผู้เดียวจะได้เป็นยอดในราชสำนักใต้ ข้ามอบฐานที่มั่นโหลเสียน เหล่าไหว และอู่ชวนแถบเทือกเขาโหลหลานให้หงจิ้งเหยียนไปแล้ว บัดนี้เขากุมอำนาจทางการทหารพอๆกับตงจัว หากว่ายังพ่ายแพ้ ก็ต้องโทษว่าเขามีวาสนาเป็นยอดฝีมือในยุทธภพ ไม่มีชะตาทองม่วงได้เป็นใหญ่ในใต้ล่าแล้ว แต่จะกล่าวไป พฤติกรรมและการทำงานของตงจัวเป็นที่ชื่นชอบของผู้คน หงจิ้งเหยียนบุรุษไร้ในตา พอได้เห็นก็ทำให้ผู้คนนึกรังเกียจชิงชัง ทั่วป๋า เจ้าย่อมตายช้ากว่าข้า หากคนแซ่หงนั่นกล้าสมคบคิดกับเชื้อพระวงศ์ อยากเป็นฮ่องเต้หลังม่าน ถึงตอนนั้นไม่ว่าเจ้าจะเร้นกายหรือไม่ ให้สังหารเขาทิ้ง ทั่วป๋าผูซ่าเอ่ยเสียงราบเรียบ ตงจัวเองก็ทำเรื่องทรยศหักหลังได้ นางหัวร่อลั่น เรื่องนี้กลับไม่เป็นไร ผู้ใดใช้ให้ข้าชอบอ้วนเดนตายผู้นี้จากใจ หลังจากข้าครองราชย์แล้ว คนกินดีหมีหัวใจเสือกล้าเรียกข้าว่าพี่สาวก็มีเขาคนเดียวเท่านั้น หน้าด้านหน้าทนจนน่าเอ็นดู ยิ่งกว่านั้น แม้ตงจัวมากเล่ชั่วร้ายเต็มท้อง แต่ก็ยังมีขีดจำกัดล่าง แม้ออกจะต่ำไปสักหน่อย แต่นับว่ายังมีอยู่ คนแบบนี้ อันที่จริงไม่น่ากลัว ที่น่ากลัวคือพวกขีดจำกัดล่างไม่แน่ไม่นอน ฉงเสินทงแม่ทัพใหญ่และมู่หลงเป๋าติง ล้วนเป็นพวกสับหลับปลิ้นปล้อนแบบนี้ ชั่วชีวิตนี้เจ้าไม่รู้หรอกว่าพวกเขาจะทำเรื่องใดให้เจ้าประหลาดใจและคนยินดีบ้าง หรือทำเรื่องน่าสะอิดสะเอียนเรื่องใดบ้าง มอบเปยหมังให้ตงจัว ไม่ต้องกลัวว่าแซ่มู่หลงและแซ่เยียนลี่จะตัดขาดจากกัน ทั่วป่าผูซ่านั่งเงียบ สตรีชราดื่มหมดแล้วก็เอ่ยอย่างปลดปลง เมื่อครั้งละเหเร่ร่อนตอนยังสาว ไปสองเหลียวของหลีหยางหนหนึ่ง ได้พบสีขาเป๋ที่ตอนนั้นขายังไม่เป๋ ตอนนั้น ไม่ปฏิพัทธ์แต่แรกพบอย่างจะเป็นจะตาย รู้สึกเพียงว่าบุรุษผู้นี้น่าสนใจ ต่อมาสีเซียวเดินทางออกจากเหลียวตงไต่เต้าไปทีละก้าวจนถึงยอด ข้าไม่เชื่อว่าเขาจะสร้างวีรกรรมออกมาได้ ต่อมามีเวลาขบคิดยามว่าง มักคับข้องใจว่าเขาโดดเด่นเหนือผู้อื่นได้อย่างไร ขบคิดเช่นนี้มายาวนาน ตอนนั้นเด่นชัดว่าปล่อยวางแล้ว หลายปีต่อมา กลับหยิบยกขึ้นมาคิดอีก ออกจะไม่ยอมจำนน ทว่า เรื่องรักใคร่ลึกซึ้งเช่นนี้ก็เพียงได้แต่คิดเท่านั้น หากข้าได้ย้อนกลับไปเลือก ตอนนั้นก็ยังคงเลือกกลับเปยมัง หากต้องดำเนินชีวิตธรรมดาเพื่อบุรุษหนึ่งคนไปทั้งชีวิต ข้าคงเบื่อหน่ายจนคิดสังหารคน หลังจากสมรภูมิซีเลยผ่านพ้นไปแล้ว ข้าเคยเขียนจดหมายถึงสีเซียว โน้มน้าวให้เขาตั้งตนเป็นฮ่องเต้ไปตามสถานการณ์ ข้าอยู่เปยหมั่งจะได้ร่วมมือทางไกลกับเขา สัญญาว่า ภายภาคหน้าไม่ว่าข้าลงใต้หรือเขาขึ้นเหนือ จะแบ่งหลีหยางร่วมกันปกครอง เหมือนตอนแรกพบที่จินโจ ตอนนั้นเขาแบ่งเปียให้ข้าครึ่งหนึ่ง เพียงแต่ว่าเขาไม่ยอม แน่นอน หากถึงวันนั้นจริง ข้าก็จะเสียใจภายหลัง ไหนเลยร่วมกันปกครองใต้ล่าได้จริงๆเรา สตรีและคนถ่อยยากเลี้ยงดู ข้านับว่าเป็นทั้งสตรีและคนถ่อย ดังนั้นใต้ล่านี้ผู้ใดจะเลี้ยงข้าไหว สีเซียวอย่างเขาก็เลี้ยงดูข้าไม่ไหว ข้าเลี้ยงดูเขายังพอว่า นางถอนหายใจ ผู้นำสามทัพต้องดูเบาชีวิตถึงปราบจราจนได้ ราษฎรต้องรักชีวิตถึงไม่ก่อจราจน เจ้าและแม่ทัพเหล่านั้นกระทำได้ไม่เลว พวกผู้อาวุโสราชสำนักใต้เหล่านั้นก็กระทำพอใช้ได้ น่าเสียดาย สถานการณ์ใหญ่ยังคงไม่ได้อยู่ที่ฝั่งเปยมัง อย่าเห็นว่าเปยมังชนะ4 ครั้ง ทว่าแต่ไรมาหลีหยางก็แค่บาดเจ็บผิวเผิน ไม่ได้สาหัสลึกถึงกระดูก มีเนตรมรกตวางแผนโดยรวม ร่วมมือกับกู้เจี้ยนถังสร้างแนวพรมแดนตะวันออก ยิ่งนานไป ความได้เปรียบของเปยหมังก็ยิ่งน้อย รอจุลีหยางเขมือบชุนชิวอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด หล่อเลี้ยงสั่งสมกำลังเพียงพอ ก็คงเล่นงานเพื่อนบ้านรายนี้อย่างอำมหิตแล้ว ดังนั้นก่อนข้าตาย ไม่ว่าผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไร ฉวยโอกาสตอนไท่ผิงลิ่งเป็นราชครู ต้องทำสงครามอีกครั้ง ส่วนจะทำสงครามกับหลีหยางหรือเป่ยเหลียง ตอนนี้ข้ายังลังเลไม่อาจตัดสินใจ ทั้งสองฝ่ายมีทั้งผลดีและผลเสียอย่างละครึ่ง พวกขุนนางเฒ่าอย่างเฮ่อเหลียนอู่เวยผู้ทำรงอาญาสิทธิ์ซีเหอโจ และหวงซ่งผูแม่ทัพใหญ่คนแรกที่กุมอำนาจทางการทหารด้วยฐานะผู้อพยพชุนชิว ต่างยืนกรานว่าจะตีหลีหยางก่อน ส่วนไท่ผิงลิ่งและแม่ทัพห้าวหาญที่มีตงจัวรวมอยู่ด้วย กลับยืนกรานจะตีเปยเหลียงก่อน จากนั้นค่อยเขมือบซีสูและหนันเศร้า เท่ากับเปยหมั่งจะยึดครองพื้นที่แถบตะวันตก แล้วค่อยเผชิญหน้ากับหลีหยางซึ่งครองพื้นที่ทางตะวันออก เช่นนี้ถึงเหมาะสม เพียงแต่ หลังจากเฉินจือเป้ากินบรรดาศักดิ์ที่ซีสู่ ก็เหลือเพียงไท่ผิงลิ่งและตงจัว ที่ยืนกรานจะตีเปยเหลียงดั้งเดิม หลายคนรู้สึกว่าต้องเผชิญหน้ากับสีเซียวและทัพอาชาเหล็ก30 หมื่นนาย ยังมีเฉินจือเป้ารักษาการซีสู่ มีสู้ไปหาความได้เปรียบทางแนวพรมแดนตะวันออก ซึ่งมีแค่กู้เจี้ยนถังเพียงคนเดียว ส่วนข้านั้นเก่งกาจเรื่องแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นของฝ่ายใน แต่เมื่อเกี่ยวข้องกับเรื่องใหญ่ความเป็นความตายของราชวงศ์ กล่าวออกมาแล้วก็น่าขันถึงที่สุด แต่แท้จริงแล้ว อาศัยเพียงสัญชาตญาณของสตรีเท่านั้น ตอนนั้นที่จินโจ สีขาเป๋กล่าวว่า ขอเพียงพบเจอเรื่องปวดหัวตัดสินใจยาก ก็ใช้วิธีง่ายๆนั่นคือโยนหัวโยนก้อย ฟังเสียงจากสวรรค์ว่าควรทำอย่างไร หรือว่าข้าก็ต้องโยนหัวโยนก้อยเหมือนกัน ทั่วป๋า ตอนนี้เจ้ามีเหรียญติดตัวหรือไม่ ทั่วป๋าผูซ่าอาจคิดว่าเหลวไหล คราวนี้ไม่แม้แต่จะส่ายหน้า ไม่ขยับตัวแม้แต่น้อย สตรีที่ไม่เรียกขานตนเองว่าเจิ้นหรือกวาเหริน ยิ้มหยันตนเอง เจ้านิสัยเรียบง่าย ฉันไหนถึงเดือดดาล สังหารฉีหลินเจินเหรินที่ริมน้ำหวงเหอ ทั่วป๋าผูซ่ายิ้มเอ่ยว่า แสงธรรมพูดผี หนึ่งปราณแปลสามพิสุทธิ์แยกสามร่างอันใดกัน หากไม่ใช่ว่าข้ารีบร้อนไปดินแดนน้ำแข็ง กระทั่งตัวหยวนชิงซัน ข้าก็จะเชือดทิ้งไปด้วย ฝ่าบาทจะได้ไม่กังวลพระทัย นางยิ้มรับ กระชับชุดคลุมที่ให้คนไปค้นจากก้นหีบ เอ่ยเสียงเบาว่า ราชสำนักหลีหยาง เลียนแบบเป่ยหมั่งของพวกเราในการคบค้ากับยุทธภพ ฮ่องเต้ผู้ครองอำนาจในมือ หากต้องไปงัดข้อกับชาวยุทธด้วยตัวเอง ทั้งด้อยค่าและทำลายชื่อเสียงตนเอง มิสู้ให้ชาวยุทธทำลายและต่อสู้แย่งชิงกันขายชีวิตให้ ถึงเป็นวิธีการขั้นสูง จึงให้สีเซียวใช้อาชาเหล็กบีทายุทธภพ สูญเสียกำลังไปมากและไม่ได้รับการยกย่อง สีเซียวต้องแบกชื่อเสียงเฉาโช แบกหม้อดำถูกด่าจนเคยชินในยุทธภพ ไม่มีฝ่ายใดได้ผลดี ทว่าสนับสนุนพวกมีชาติกำเนิดจากยุทธภพ ก็ต้องระวังอย่าให้ดูแลควบคุมไม่ทั่วถึง มีตระกูลชาวยุทธที่ให้กำเนิดยอดฝีมือหลายรุ่น ก็ไม่ต่างจากคลังอาวุธในบ้านตนเอง หากถูกคุมหอกจอหลัง จะยิ่งทรมานทุกทนกว่าเดิม ทั่วป่าผูซ่าขมวดคิ้ว เช่นนั้นนิกายเต้าเต๋อและสำนักหมากกระบี่คีตะ ซึ่งเป็นผู้นำยุทธภพของเปยหมังเล่า นางเอ่ยอย่างขอไปที ฝ่ายหนึ่งพยายามแสวงหาอมตะ อีกฝ่ายพยายามแทรกแซงโลกลา ล้วนมีจุดอ่อน ก่อเกิดขึ้นลมไม่ได้ ให้ทหารม้า20,000แก่เจ้ายังกำราบไม่ราบคาบหรือ ทั่วป่าผูซ่าพยักหน้า นางแกว่งจอกสุรา นางผู้นั้นกับมู่หลงเป๋าติงผู้ทำรงอาญาสิทธิ์จีจือโจ ซ่อนบุตรนอกสมรสไว้ในเยงแมงมุม หากไม่ใช่หมอนั่นประสบภัยครั้งใหญ่ในหลีหยาง โดนเล่นงานจนกลับสู่สภาพเดิม ข้าก็เกือบถูกหลี่มี่ปี้หลอกลวงปิดบังต่อไป แต่หลี่มี่ปี้ก็มีเรื่องลำบากใจ ข้าจะไม่ถือสาเขาในครั้งนี้ มีนา เมื่อก่อนพลิกแผ่นดินหาก็เสาะหาไม่พบ ที่แท้หลบซ่อนใต้หนังตาข้านั่นเอง หนึ่งหักกิ่งหลิว หนึ่งหักกิ่งหลิวตัวดี หนึ่งหักกิ่งหลิวปักกิ่งหลิวแผ่ร่มเงา ทำให้รังสีกระบี่อย่างราก ถอนรากถอนโคนเก่งกาจ ทั่วป่าผูซาทำเป็นไม่ได้ยินเรื่องลับเกี่ยวกับราชวงศ์นี้ ยิ่งไม่วิพากษ์วิจารณ์ ฮ่องเต้หญิงแห่งเปยหมั่งทอดพระเนตรสีฟ้าปราดหนึ่ง ตรัสสุรเสียงเบาว่า เมื่อก่อน สกุลเจ้าแทบอยากให้เด็กชายสกุลสีนั่นรีบตายรีบไปเกิดใหม่ แต่เด็กนั่นไม่ได้ตายไปตั้งแต่ตอนยังเล็กๆ ยิ่งกว่านั้น พอแน่ชัดว่า เด็กคนนั้นเป็นแบบเดียวกับสีขาเป๋ ไม่มีวันทรยศเพื่อมาสวามิภักดิ์เปยหมั่ง ตอนนี้หลีหยางถึงได้ยอมฉีกยิ้ม รอชมเรื่องหน้าขัน รอดู30 หมื่นทหารม้าเปยเหลียงต่อสู้จนไม่เหลือสักนาย ถึงอย่างไรสกุลเจ้าก็นับว่าได้กำไร หากเด็กคนนั้นเจ้าเล่ห์สักหน่อย เผยให้เห็นว่า หากหลีหยางบีบคั้นมาก จะหักหลังแล้วหนีไปเปยหมั่ง ก็คงไม่ทรมานลำบากแบบนี้ แต่จะว่าไป หากเด็กคนนั้นเป็นเปยเหลียงอ๋องที่ฉลาด เปยหมั่งก็คงไม่อาจข่มขู่อะไรแล้ว เฉินจือเป้าก็คงไม่ออกจากเปยเหลียง เฉินจือเป้าจะต่อสู้เพื่อครองใต้ล่าได้หรือไม่ สกุลเจ้าเก่งนัก เรื่องปลดโม่ฆ่าลา หมดประโยชน์ก็ถีบหัวส่ง ต่อให้เขาได้รับความสำคัญจากโอรสสวรรค์หลีหยางในตอนนี้ ในอนาคตก็เป็นได้แค่สู่อ๋องเกษียณอายุ ต้องยอมเชื่อฟังกุมอำนาจทางการทหารแค่ 3-4 หมื่นนาย เป็นที่พึ่งของฮองเต้ แต่ไม่ได้รับความไว้วางใจไม่ใช่เรื่องโชคดี แต่เป็นภัยพิบัติใหญ่เทียมฟ้า โอรสสวรรค์สกุลเจ้าอะไรก็ดีอยู่หรอก แต่ใจแคบไม่สู้สตรีอย่างข้า สีขาเป๋หัวดื้อนั่น พบนายใหม่แบบนี้ สมน้ำหน้าที่เคราะห์ร้าย ทั่วป๋าผูซ่าเอ่ยเสียงเรียบว่า หากข้าเป็นสีเซียว หลังเกิดคดีชุดขาวแล้ว จะก่อกบฏไปตามน้ำฮ่องเต้หญิงเปยมัง ที่ยังคงเขาความงามตัดสุรเสียงเบา ดังนั้น เจ้าจึงไม่อาจเป็นบุรุษที่ทำให้ข้าอูสู้และเจ้าจื้อไม่อาจลืมเลือน สำหรับบุรุษผู้หนึ่ง นิสัยคล้ายเด็กหนุ่ม ความองอาจและความน่ายำเกรงเหล่านี้ เหมือนเติมบุปผาบนผ้าดิน แต่คุณธรรมน้ำใจต่อพี่น้องต่างหากที่สำคัญ บุรุษผู้หนึ่งกระทั่งมิตรภาพอย่างต่ำที่สุดก็ไม่เอ่ยถึง สตรีอย่างพวกเราย่อมไม่แลสักสายตา โลกล่านี้ไม่เคยขาดพร่องคนฉลาด คนโง่ที่ไม่ยอมอยู่อย่างสบายนั้นมีน้อย สีเซียว เป็นทั้งเพชฌฆาต เป็นเป่ยเหลียงอ๋อง และเป็นคนโง่ด้วย น่าเสียดาย คนแก่โง่เขลาที่เอาแต่ยิ้มซื่อทัศนาแผ่นดิน หลังจากพบข้าก็จะแก่ตายแล้ว